ถึงแล้ว นี่ไง
เมกาฮาร์เบอร์แลนด์นี่นะ
อยู่ชั้น 6 ไอคอนสยามไง
โอ้ยอยากเล่นแล้วอ่ะ ลงไปได้ไหมแม่
อ่ะไปไป
ใหญ่มาก
อะไรเนี่ยไม่ห่วงแม่เลยคนกำลังท้องกำลังไส้แล้วถ้าปวดท้องขึ้นมา <gasps> ทำยังไงดีล่ะเนี่ย อย่าเพิ่งเข้าตอนนี้นะ ปวดท้องใครก็ได้ อองตองอิงติง
เป็นอะไรคะเนี่ยจะคลอดเหรอ ลูกใครจะช่วยแล้วทีเนี้ย
ช่วยสิ
โอ๊ยโอ๊ยแล้วเอาแล้วหนึ่งสองสาม โอ๊ยตายแล้วหนึ่งสองสาม อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
เอาช้างดีกว่า สนุกมากเลยอ่ะ เฮ้ยอย่านะไก่ออกไปเลยอย่ามาเล่นกับพี่ โหยังจะขำอีกเหรอ ตลกมากเหรอ เล่นคนเดียวอ่ะหรือเล่นอยู่คนเดียวนี่ไก่โอ๊กก็มาแกล้งเฉยเลยเนี่ยอะไรเนี่ย
ภูเขาทองอ่ะเอาไหม
แต่เขาขอปีนขึ้นไปก่อน
ภูเขาทองน่าเล่นมากเลยอ่ะเฮ้ยแล้ว งั้นเดี๋ยวเขาเริ่มก่อนนะยาย่า
เลย
เฮ้ย ไก่โอ๊ก
ไก่โอ๊ก
ไก่โอ๊กมาได้ไงอ่ะ
น่าจะเป็นของเล่นที่เขาลืมไว้หรือเปล่า
โอ้น่าจะเป็นของเล่นไงเดี๋ยวเขาไปก่อนนะ
โอเคโอเค
ไก่โอ๊กแกพี่โอ๊ยยาย่าระวัง
โอ๊ยอะไรอ่ะ
ไก่โอ๊ก
เฮ้ย
อะไรอ่ะ เฮ้ยเป็นไรไหมเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นอ่ะ เมื่อกี้เขารู้สึกเหมือนไก่โอ๊กผลักเลย
เหมือนกันแล้วเราไปกันเถอะไป
หนีดีกว่าไป
เล่นแค่นี้มันจิบจิบกลัวอะไรกันนักหนาพวกเด็กน้อย
พี่
อะไร
เมื่อกี้หนูโดนไก่โอ๊กแกล้ง
ไก่โอ๊กอะไรมันมีจริงที่ไหน
มีจริง ไม่มาหาหรอก
ไก่ทอดหรือเปล่าเดี๋ยวจะเคี้ยวให้มันเลย
ไม่ใช่
มันไม่มีจริงหรอกไม่เชื่อพี่จะไปเล่นดูนะใครจะไปบ้าง
ไป
สไลเดอร์โย ลงก็ได้สไลเดอร์สีฟ้า
หนึ่ง สอง ไป
ไปแล้ว มาเร็วขึ้นทางไหนเนี่ยเร็ว เร็ว มา แม่อะไรล่ะนี่พี่ มาแล้วเฮ้ยยาย่าเฮ้ย ยาย่าแล้วพี่จะไปยังไงเนี่ย เหนื่อยงั้นพี่ไปก่อนนะไอ้น้อง
ไม่ได้ช่วยก่อน
ช่วยไม่ได้เราโทษที ต้องไปทำภารกิจ
แรงมากแรงมาก
น่าจะไม่ได้ทางไหนอ่ะ เฮ้ย แข่งมันเหมือนแผ่นดินไหวเลย
ไก่ไก่
ไก่ ไก่ รอเลยวิ่งครับไปดิ
ทุกคนมานี่ก่อนมานี่ก่อนเดี๋ยวเราอ่ะจะมาตรงแทรมโพลีนใช่ปะเราก็จะถ่วงเวลาให้ไก่โอ๊กเหนื่อยเพราะว่าแทรมโพลีนมันต้องใช้พลังเยอะใช่ปะแล้วเราก็จะไปจบที่เนี่ยสไลเดอร์ช้างโอเคปะโอเค
ได้ ต้องโดดหนีนะ
เฮ้มา ไก่โอ๊กไก่โอ๊กมาอยู่บนนี้มาแล้ว
ขึ้นไป ขึ้นไป
ไอ้ญาติดันมันเลย ดันมันเลย
เดี๋ยว มันจะลงไหมเนี่ยเฮ้ยเร็วสิมันไม่ยอมเลยอะ
ตกไปอ่ะ
ไปสิ ไปได้ก่อน
ไปได้ไปได้ ไปเลย
ต้องลงไปซ้ำมันไหมลงไปซ้ำมันสิย่า ต้องลงไปต้องไปจัดการมัน โอ้โหขนาดนี้แล้ว มา
โกโกวาก็หาย ไก่โอก็หาย ไม่รู้หายไปไหน เพื่อนๆช่วยตามหาทีสิคะ หายไปไหนกันก็ไม่รู้อ่ะ
แม่ มาแล้ว
หายไปไหนมา
นี่ไงพวกเรามาอยู่กันที่นี่เมกาฮาร์เบอร์แลนด์ไอคอนสยามชั้น 6 นี่นะคะ เป็นสนามเด็กเล่นในร่มขนาดใหญ่ติดอันดับโลกบนพื้นที่มากกว่า 5,000 ตารางเมตรเลยค่ะทุกคนในธีม Little Thailand เย้
อย่าลืมมาสนุกกับพวกเรานะคะ
ใช่ค่ะ บ๊ายบาย